อ่ะติดตัวนี้หน่อยนะครับ
ยังมึนอยู่ยังมึนอยู่ไหมฮะ
นิดนิด
หรือหน่อยๆ
เน็ต
หนึ่ง
นะ
เน็ต
ใช่เหมือนคนเพิ่งตื่นนะคะ
เอ่อแต่หิวมากกว่า
ก็หิว
หิวอ๋อเพราะว่าพี่เอ่อ
ไม่ได้กินอะไรเลย
กินเออเพราะว่าเก้า
แค่โปรตีนเก้าโมงเช้า
เช็คโปรตีนตอนเก้าโมงและตอนเนี้ยรู้เวลาตอนนี้ไหมครับว่าประมาณกี่โมง
ก็ที่ไทยจะก่อนที่สวิตห้าชั่วโมงเพราะมันเป็นหน้าร้อน
อ่าตอนตอนนี้ก็คือประมาณเที่ยงคืนแล้ว
เที่ยงคืน
อืม
อ่าวันนี้ก็มาชมเคสไลฟ์สดกันอีกแล้ววันนี้นี่เราไลฟ์กันหลายเคสเลยนะครับอันนี้
ยาว
พี่จากสวิตนะครับนี่ ก่อนทำเนี่ยก็คือตาตก
อือหือ
คือพี่เขาบินมาจากสวิตประมาณกี่ชั่วโมงสิบเจ็ดใช่ไหมที่เราคุยกัน
จริงๆบินสิบเอ็ดถึงสิบสองชั่วโมงแล้ว
อ่าแต่
ๆโอ้โ
แต่อือ
ว่า
ห
หือ
มีแบบว่า ปัญหานิดหน่อยเลยแบบ
ใช่ใช่
ใช้เวลาประมาณสิบเจ็ดชั่วโมง
ใช่
บินเสร็จอีกวันหนึ่งก็คือมาดึงหน้าต่อเลยก็คือวันนี้เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะพักแค่วันเดียว
โอเค
ก็คือลุยแทบไม่ค่อยได้พักเลย
ไม่ค่ะตรง
อืม
นะฮะ
มาที่นี่ก่อน
อ่าก็ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนของไทยนะครับใครที่ดูอยู่ก็พิมพ์มากันได้นะครับว่าอยู่ประเทศอะไรทำอะไรกันอยู่นะครับอ่าทำไมยังไม่หลับไม่นอนนะฮะมาดู
อืม
<laughs> มาดูไลฟ์สดของเรา
ที่ต่างที่ต่างประเทศน่าจะยังไม่นอน
อ่ายังช่วงน่าจะช่วงเช้าตรู่หรือช่วงบ่ายของเขานะครับ
อือหือ
อ่าใครอยู่ต่างประเทศต่างประเทศรับชมจากประเทศไหนก็คอมเมนต์กัน
อ่าพิมพ์กันมาได้นะครับ
นะครับคุยกันหน่อยว่าเออ ดูเรานะ นี่นะครับคือคุณพี่เอ่ออ่าเดี๋ยวพี่แนะนำตัวชื่อเล่นหน่อยครับ
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้
ค่ะ
อ่าครับ
ชื่อกี้ค่ะมาจาก
อ่าพี่กี้
พี่กี้
สวิตเซอร์แลนด์
เดี๋ยวนะพี่กี้ที่ระหว่างนอนรอทำเมื่อกี้คือดูไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ดูทุกคลิป
เห็นมาพิมพ์อยู่เมื่อ
ดูทุกที่
ใช่ดู
กี้ ไลฟ์สดเคสก่อนหน้าแต่ว่านอนรออยู่ในห้องผ่าตัดก็ดูไลฟ์สดก่อน
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้โหดู
ก่อนที่จะทำก็ยังดูอยู่
เอ่อดูดูยันก่อนทำนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนทำนี่คือแบบว่าเล่นไปด้วยดูไปด้วยไหมครับ
เล่นโทรศัพท์ แล้วก็เล่นไปเล่นมาก็บางทีก็ให้คุณหมอให้วางปุ๊บหลังจากนั้นก็ หลับไปเลย
อ
หลับเลยื
ม
อืม
ตื่นมาก็เสร็จแล้ว
ใช่
อืม
โอ้โห วาร์ปไปไหนฮะ
<laughs>
<laughs> บางคนบอกเนี่ยบางคนทำอ่าหลับไปปุ๊บเนี่ยโอ้ไปโผล่นั่นโผล่นี่
อันนี้ไม่เพราะว่า
ไม่นะ
เรา
ฝันไหมมีฝันไหม
ไม่เลยค่ะเพราะว่าเราเพิ่งบินมาแล้วก็ปรับเวลายังไม่ได้เหมือนเหมือนเราเรานอนแล้วรีแลกซ์ไปเลยแล้ว
อืม
อื
ก็ตื่นมาก็ปกติ
ม หลับสบายใช่ไหมฮะ
สบายมาก
อืมครับแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ่าอาการนะคะ
อ่าทำเสร็จเนี่ยความรู้สึกตั้งแต่ก่อนทำเนี่ยกังวลอะไรไหมฮะ
เมื่อก่อนกังวลแต่เป็นคนที่ถ้าทำอะไรศึกษามาก่อน
อ๋อศึกษามา
ดูทุกคลิปใช่อย่างเมื่อกี้ไลฟ์สดก็ดูดู
อืม
ครับ
ทุกคนดูทุกเคส ก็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 มั่นใจอะค่ะมั่นใจคุณหมอนี่ก็มาคนเดียวแฟนทิ้งไว้แล้วไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> ออกมาคนเดียวด้วย
ก็คือรู้ว่าพนักงานแล้วก็คุณหมอที่นี่ดูแลดีค่ะ
อ่าครับ
อืมก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
ใช่
แต่เรามาดูเปรียบเทียบหน้าของคุณพี่เขาดีกว่าว่า คือก่อนทำเนี่ยคือตาจะตกมีหนังตาใช่ไหมครับหนังตาเยอะ
อ๋อ
ตกเยอะมาก
นี่ถ้าดูอย่างนี้คือตรงนี้เลยใช่ไหมที่
อ่า
ใช
พี่กังวล่
มันมันทำให้แบบเสียความมั่นใจเวลาถ่ายรูปเมื่อก่อนใช้แอปตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ
อืม
อื
อืม
ม
<laughs> ก็คือตอนตอนแรกนี่คือที่เราคุยกันเนี่ยหนังตาเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยหนังตายิ่งแบบมาปิดลงที่ตาใช่ไหมครับ
ใช่หนังตาเพิ่งรู้เหมือนกันว่าหนังตาตกอย่างเงี้ย
อืมครับ
เวลายิ้มมันทำให้เกิดริ้วรอย
อืม
อืมเพิ่งสังเกตเหมือนกัน
อืม
อืม
เคยแบบดึงขึ้นแล้วยิ้มไม่มีริ้วรอยเลยจริง
อืม
ๆอายุสามสิบกว่ามันมันไม่ถึงกับริ้วรอยเยอะขนาดนี้แต่ตอนเนี้ย
ครับ คือเออ
ทำให้เกิดริ้วรอยชัดมาก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เนี่ยคุณพี่เขาก็คือมาดึงหน้าเรียกว่าต้องเรียกว่า Baby Face Lock อ่าสำหรับคนที่อายุไม่เยอะความหย่อนคล้อยเนี่ยไม่มาก
อืม
อ่าอย่างคุณพี่เนี่ย
อือฮึ
คือหน้าผิวคือดีมากเลยก็คือมีปัญหาแค่หนังตาเยอะแล้วก็ตาดูตก
อืมช่วงหางตา
แต่ว่าใช่แต่ความหย่อนคล้อยอื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยมี
อืม
ก็
อือฮึ
ก็เลยทำแบบ Baby Face Lock นะครับ
ค่ะ
แต่เห็นพี่
สำหรับคนอายุไม่เยอะ
แต่เห็นพี่บอกว่ามีปัญหาเรื่องการมองเห็นด้วยฮะ
หนังตาตกใช่บางทีอย่างเราเจอแดดที่สวิตอะมันจะแดดแรงมาก
อ๋อแดดแรง
แล้วรถในสวิตส่วนมากเขาไม่ติดฟิล์ม
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีฟิล์มแล้วมัน
ก็เลยเวลาขับรถแล้วมัน
ใช่ต้องใส่แว่นตาใช่บางทีก็น้ำตาไหล
แยงตาเลยใช่ไหมฮะ อ
อืมมันเป็
อืม
ืม
นปัญหาใหญ่นะสำหรับสำหรับผู้หญิง
อืมในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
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 พอยิ่งแบบถ้ายิ่งไม่ใส่แว่นเนี่ยมันก็ต้องหยีตายิ่งอะไรเงี้ย
ยีตาใช่แล้วแดดมันแรงที่นู่นแรงแบบไม่เหมือนที่เมืองไทยนะมันจะแสบมาก
อ๋อและ
อืม
ใช่
ร้อนร้อนแสบ
ร้อนแสบเหมือนแบบทะเลทรายอะ
อ
ถ้าร้อนร้อนจริ
อ๋อ
ืม
ง
ที่นี่ก็จะเป็นร้อนแบบอบอ้าวเนาะที่ไทย
อ่า
ที่นี่ยังมีแอร์ที่สวิตไม่มีแอร์
อ๋อ
อ๋อไม่มีแต่แต่ดูที่นู่นดูก็เหมือนอากาศดีแต่จริงๆมันก็
อากาศดีช่วงหน้าหนาวค่ะแต่ถ้าร้อนช่วงนี้อย่าง
อ๋อ
Ferien holiday อะ
ครับ
มันจะร้อนก็
ร้อนก็ร้อนเลย
สามสิบถึงเกือบยี่สี่สิบก็มี
โอ้โห
อืม ร้อนมากเลยนะ
นี่
มันร้อน
ไทยสองหรือเปล่าครับเนี่ย
มันร้อนมากแล้วมันไม่มีแอร์ค่ะ
<laughs>
<laughs> ครับ
อืม
มันมันมันไม่โอเคอะ
อ๋อที่ที่นู่นเขาไม่นิยมติดแอร์กัน
อืม
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
อืมอ่าแล้วหน้าร้อนอย่างนี้ทำไงฮะ
เพราะ ก็ส่วนมากที่ยุโรปหรือที่สวิตหน้าร้อนเขาก็เนี่ยมาไทยไปเอเชียหนีความร้อนใช่ค่ะ
อ๋อหนีหนีมาอืมอืม โอ้โหนะครับใครที่ อยู่ที่ไหนก็มี เรื่องราวอะไรอย่างนี้ก็พิมพ์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ
อ่าว่าเอ่อของประเทศตัวเองเป็นยังไงเอ่อถิ่นที่อยู่ของตัวเองเป็นยังไงเพราะว่าณเวลาเนี้ยน่าจะเป็นคนต่างประเทศ
อือหือ
อืม
ซะเยอะหรือว่ามีคนไทยที่ยังไม่นอนบางคนก็ยังไม่นอนก็ดูก่อนนอนอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ประมาณที่ไทยก็ประมาณเที่ยงคืนนิดๆนะครับ
อ่า อืม
ที่ยุโรปก็น่าจะประมาณ
อ่า
ห้าโมงเย็น
ที่สวิตที่สวิตห้าโมงเย็น
อืม
ใช่ย้อนหลังอ่า หลังไทยห้าชั่วโมงหน้า
อืม
อืม
ร้อนแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวก็หกชั่วโมงเหมือนเวลามันเปลี่ยน
อื
เพิ่มลดหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ม
ครับ
โอ้โหอากาศเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนด้วย
อ่า
ใช่
นะครับแต่พอพี่มาทำที่นี่ความสวยไม่เปลี่ยนนะฮะ
เอ้
เออ
ย
มั่นใจมากถ่ายรูปไม่ต้องมีแอปแล้วนะ
โอ้โห
เอ้ย
นี่เอาเอาจริง เร็วกว่าเสริมสวยไหมฮะนี่ ทำแป๊บเดียวเอง
เลย
เร็วนะ
อ่า
ก็ชอบด้วยมัน มันโอเคอ่ะ อือหือเมื่อก่อนก็ดูก่อนที่จะมาเนี่ยนะก็ดูร้อยไหม
เออ
อ่าเหมือน Foxy Eye อะไรเงี้ยแต่อ่ะมันอยู่แป๊บเดียวราคาก็สูงอยู่นะ
อ่าครับ อืม
อื
อืมราคาสูงก็เลยมาคำนวณเออ
ม
ถ้าแบบสิบปีเราจะทำอันเนี้ยเราจะหมดเท่าไหร่ก็เลยเออ มาดูอันนี้ทำครั้งเดียวราคานี้ อยู่ได้สิบปีคุ้มกว่า
อ่า คุ้มค่ากว่า
อืม
อือหือ
อ่า
นะครับก็เอาพูดพูดถึงความเจ็บเนี่ย พี่ทำเนี่ยเอาต้องถามพี่เองดีกว่าทำเจ็บไหมเจ็บอย่างที่อย่างที่คิดไหม
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
ใช่มันไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะหลังทำตอนนี้ก็แค่ตึงตึงน่าจะเป็นตึงเทป
ไม่รู้สึกเลยเลย อื
อืม
มตึงเทปอย่างเดียว
หูก็ตึงด้วยนะ
<laughs>
อย่างอย่างอย่างพี่
ยังมีตลกอีก
เราเราย้อนไปแล้วเราหิวยังไม่ตึง
อ๋อโอเค
นะฮะแล้วเห็นพี่บอกพี่เนี่ยเป็นคนที่เล่นพวก
อ่า
bodyweight ด้วย
ออกกำลังกายเมื่อเช้าก็ออกกำลังกายก่อนมา
ใช่ค่ะออกกำลังกาย ใช่
แล้วพรุ่งเนี้ยมีคิดว่าออกไหม
น่าจะเพราะมันว่างมันไม่มีอะไรทำ
อ
อ๋อครับ
ืม
ก็คือออกได้แต่ว่าก็เบา
อือหือ
อืมคือเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยคือมันได้แค่ร่างกายแต่หน้าเราไม่ได้ใช่ไหม
จริง
อืม
ๆอืม
หน้ามันต้องพึ่งคุณหมอ
อืม
เออต้องพึ่งหมออย่างเดียว
ใช่
เคยลองไหมฮะว่าออกกำลังกายหน้าอะไรอย่างนี้ด้วย
เคยลองนะเคยแบบซื้อโน่นนี่นั่นมาครีมแพงๆที่นู่นหลายๆอย่างชาแนลโน่นนี่นั่น
อ๋อ
อืม
มันก็เหมือนเดิมอะค่ะ
อะไรแพงๆก็ไม่อยู่
ใช่ขวดละหมื่นก็เหมือนเดิม
อืมขวดละหมื่นก็เหมือนเดิม
อืม
ใช่
อืม
ตอนนี้คือทำหน้าดีแล้วก็ใช้ครีมเซเว่นก็น่าจะได้ละ
<laughs> เปลี่ยนไปใช้ครีมเซเว่นเลยโอ้โหนะฮะ
ใช่
อืม
ก็ ต้องบอกว่าเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนค่อนข้างเยอะคือทีแรกเนี่ยพี่มอง Foxy Eye ไว้นะฮะ
อู มองหลายที่
อืม
โบท็อกร้อยไหม
โบท็อกร้อยไหมอ่ะแล้วไงครับ
ใช่ Foxy Eye
อืม
ราคามันก็คือทุกอย่างที่เราคิดว่า
ขออนุญาต
ครับ
ค่ะ
ครับ ที่เราคิดว่าไงครับ
ที่เราคิดว่ามันมันโอเค
ครับ
เราคิดว่าจะทำแต่ทีนี้ ทำแล้วมันอยู่ได้แค่แปดถึงเก้าเดือนหรือแค่ปีครึ่ง
อืม ต้องทำบ่อยๆแล้วมันเหมือนมันก็ต้องเจ็บตัวบ่อย
ใช่แล้วคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะมันไม่มีเวลาที่จะบินมาเพราะค่าเครื่องก็สูง
ๆอ่าครับผม
ใช่ ก็เลยคิดว่าทำอันนี้แหละตอบโจทย์ที่สุด
อืมครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้มึนหรือไม่ได้ปวดหัวอะไรใช่ไหม
ไม่เลยค่ะไม่เลยเหมือนคนเพิ่งตื่น
ปกติเลย อ่าหิวอย่างเดียวตอนนี้กับตึงๆ
หิว ใช่ค่ะหิวมาก
หิว <laughs> อ่าเพราะว่าคุณพี่ก็อดอาหารมา สักพักใหญ่เลย
ก็ดื่มแค่ออกกำลังกายดื่มโปรตีนตั้งแต่สิบโมงแล้วก็ยาวตอนนี้
ครับอืม
ทุ่มแล้วตอนนี้ก็ ห้าทุ่ม
เที่ยงคืน
นะคะ
อ่าก็งั้นเดี๋ยวก็ ให้คุณพี่ไปทานโจ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมโอเค ก็เดี๋ยวดูหน้า เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งครับว่าเปลี่ยนขนาดไหน
หลังจากนี้เอาทิ้งได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวต้องฉีกทิ้งเลย <laughs> อ่ะนิ้วนะครับ อันนี้คือหลังจากดึงหน้า Baby Face Lock นะครับ ทันทีเลย ตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่เอ่อโซนห้องผ่าตัด ตอนนี้ก็กำลังเรียกว่า พักก่อนเป็นโซนแบบพัก
อือหือ
อืม ก่อนที่จะลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ให้ดูช่วงตาใกล้ๆเลยนะครับ นี่ ก่อนทำก็ตาตก ตอนนี้ก็ตาก็เฉี่ยวขึ้น
อือหือ ตาเฉี่ยวแบบขอเลย
อ่า อ่า แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แกะเทปก็ค่อยๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ปรับ ดูดีขึ้นกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเฉี่ยว
อือหือ
อยู่ นี่นะครับ อ่า โอเค ขอบคุณครับ
นะคะ